ศักยภาพทางเทคนิคทางเศรษฐกิจของจีนในปัจจุบันสูงขึ้นกว่าที่เคย ดังนั้นการพัฒนาวิทยาศาสตร์ในอาณาจักรกลางไม่ได้ดำเนินการทีละขั้นตอน แต่เป็นการก้าวกระโดดอย่างก้าวกระโดด ประเทศต่อสู้อย่างกล้าหาญเพื่อดำเนินโครงการที่น่าทึ่งที่สุด ตอบสนองความรักและเมกะโลมาเนียในฉบับนี้เราจะพูดถึง 7 เมกะโปรเจกต์ที่ท้าทายที่สุดในจีนซึ่งน่าทึ่งริมฝั่งแม่น้ำ นี่ถือเป็นอีกโครงการก่อสร้างแห่งศตวรรษที่ย้ายจากขั้นตอนการออกแบบไปสู่ขั้นการใช้งานเต็มรูปแบบ สาเหตุขนาดนี้เกิดจากการขาดแคลนทรัพยากรน้ำอย่างเฉียบพลันทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของรัฐ ซึ่งมีประชากรจำนวนมากในอาณาจักรสวรรค์อาศัยอยู่ประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำมากที่สุดแต่ทางตอนใต้ของประเทศ ในลุ่มน้ำแยงซีที่มีทรัพยากรเดียวกันเหล่านี้ ซึ่งมีทรัพยากรเพียงพอจึงมีความคิดที่กล้าหาญเกิดขึ้นเพื่อเปลี่ยนเส้นทางการไหลของเลนไปยังภาคตะวันออกเฉียงเหนือของจีน โครงการถ่ายโอนแม่น้ำจีนเกี่ยวข้องกับการสร้างคลองขนาดยักษ์3ลำ ยาวแต่ละสาย 1,300 กิโลเมตร ซึ่งจะเชื่อมแม่น้ำสายหลักของแม่น้ำแยงซีและแม่น้ำหวงเหอ รวมไปถึงแม่น้ำหวงเหอและแม่น้ำไฮฟา ที่น่าสนใจคือ ในตอนแรกผู้เขียนแนวคิดนี้คือบิดาแห่งชาติ เหมาเจ๋อตุงเอง แต่เนื่องจากขนาดของโครงการและกระบวนการที่ยาวนานเริ่มต้นในศตวรรษนี้เท่านั้น การดำเนินการตามแผนคาดว่าจะมีมูลค่าตั้งแต่ 50-500 พันล้านดอลลาร์ แต่ตามที่ผู้เชี่ยวชาญระบุว่าได้ใช้ไปแล้วมากกว่า 79 พันล้าน โครงการขณะนี้แผนดำเนินการไปแล้วเพียง1 ใน 3 เท่านั้น และหากคลองกลางสร้างเสร็จในปี 2557 แล้วอีก2 คลองฝั่งตะวันตกและตะวันออกสัญญาว่าจะก่อสร้างให้แล้วเสร็จภายในปี 2593 เท่านั้น ข้อเท็จจริงที่น่าสนใจคือจีนผลิตใช้ประมาณ 60% ของซีเมนต์ทั่วโลกและในช่วงระหว่างปี 2011 ถึง 2013 จักรวรรดิซีเลสเชียลใช้ซีเมนต์มากเท่ากับที่สหรัฐอเมริกาใช้ตลอดศตวรรษที่ 20 คำถามที่ชัดเจนมากก็เกิดขึ้น ทุกอย่างไปอยู่ที่ไหนก่อนราคาของคุณ ไปที่สะพานแคบอันดับที่ 1 ในการจัดอันดับสะพานที่ยาวที่สุดในโลกที่วางข้ามแหล่งน้ำและความยาวรวม 5 แห่งของสะพานข้ามอ่าวชั้นอยู่ระหว่างการก่อสร้างต้นทุน 2.3 พันล้านดอลลาร์มีความยาว 41.6 กิโลเมตร โครงการใช้วัสดุมากมายจนสามารถนำไปใช้สร้างสะพานแคบเซนดะหอไอเฟลมากกว่า 60 แห่งซึ่งเป็นศูนย์กลางการขนส่งที่สำคัญ และเป็นหนึ่งในความคิดริเริ่มที่สำคัญที่สุดของรัฐบาลชิงเต่าในการปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานการคมนาคมขนส่งเมือง และกระตุ้นการพัฒนาที่สม่ำเสมอของทั้งหมด ในส่วนของมันด้วยการสร้างสะพานทำให้สามารถบรรเทาการจราจรได้เกือบทั้งหมดและลดเวลาการเดินทางระหว่างกัน อย่างที่คุณเห็นพื้นที่คอนกรีตและเหล็กเป็นวัสดุหลักที่ผู้สร้างชาวจีนใช้ อย่างไรก็ตาม สถาปนิกที่มีความสามารถสร้างผลงานชิ้นเอกได้แม้จะมาจากวัสดุหยาบเช่นนี้และการยืนยันที่ชัดเจนเกี่ยวกับสิ่งนี้คือผลงานของสถาปนิกชื่อดังซาฮาฮาดิดหนึ่งในโครงการอันยิ่งใหญ่ของเธอโรงอุปรากรบวางโจว อาคารนี้น่าประทับใจในพื้นที่เนื่องจากมีพื้นที่ 70,000 ตารางเมตรแบ่งออกเป็นรูปสามเหลี่ยม ซึ่งแต่ละห้องเป็นห้องโถงแยกกัน โดยรวมแล้วอาคารได้รับการออกแบบสำหรับ 1,800 ที่นั่ง การออกแบบแสดงให้เห็นถึงปฏิสัมพันธ์อันน่าทึ่งของสถาปัตยกรรมและธรรมชาติซาฮาฮาดิดได้รับแรงบันดาลใจจากภาพวาดหุบเขาธรรมชาติ แม่น้ำช่องเขาก้อนหินและเนินภูเขา รูปทรงของอาคารโอเปร่าถูกมองว่าเป็นหินธรรมชาติที่ถูกโยนขึ้นฝั่งและแม่น้ำไข่มุกอย่างมีสไตล์ การก่อสร้างโรงละคร1 ใน 3 แห่ง ใหญ่ที่สุดในจีนร่วมกับปักกิ่งและเซี่ยงไฮ้มีราคาถึง 200 ล้าน แต่จีนจะหยุดที่โครงสร้างขนาดมหึมาแห่งเดียวได้หรือไม่ แน่นอนว่าไม่ใช่ในเมืองฮาร์บินทางตะวันออกเฉียงเหนือของปักกิ่ง มีการสร้างโรงละครโอเปร่าอีกแห่งหนึ่งซึ่งมีสถาปัตยกรรมเลียนแบบ ภูมิทัศน์ธรรมชาติด้วยโครงสร้างอาคารที่โค้งเว้า ซึ่งทำจากแผงสีขาวหรือแผงขนาดเล็ก สถาปนิกเรียกสิ่งอำนวยความสะดวกนี้ว่าไซนาตอย พื้นที่ก่อสร้าง 79,000 ตารางเมตร และรองรับคนได้ 1,600 คนในห้องโถงใหญ่และวัตถุขนาดเล็กประมาณ 400 คนถูกสร้างขึ้นบนเกาะที่มีหนองบึงบนพื้นที่ 180 เฮกตาร์ซึ่งเชื่อมต่อกับเมืองด้วยสะพานถนนตามการคำนวณของสถาปนิก ผนังสีขาวเตี้ยๆที่ล้อมรอบจัตุรัสกลางในฤดูหนาวผสานกับกองหิมะ ซึ่งให้อาคารที่มีระดับการผสมผสานกับธรรมชาติเพิ่มเติม โรงละครโอเปร่าเป็นศูนย์กลางวัฒนธรรมของเมือง สถานที่สำหรับการแสดงและเป็นเวทีสาธารณะสำหรับศิลปะการแสดงละคร จากโครงการทางวัฒนธรรมที่เราค่อยๆก้าวไปสู่โครงการที่เป็นประโยชน์มากขึ้นในภาคตะวันตกเฉียงใต้ของจีน บนแม่น้ำฉันซาบซึ้งที่การก่อสร้างโรงไฟฟ้าพลังน้ำได้เริ่มขึ้นแล้วซึ่งสัญญาว่าจะกลายเป็นโรงไฟฟ้าที่ทรงพลังเป็นอันดับ2ของโลกจากแหล่งพลังงานนี้ โดยข้ามไปข้างหน้าโรงไฟฟ้าพลังน้ำของจีนอีก3แห่ง ช่องเขาบนแม่น้ำแยงซีเกียงในจังหวัดฮูเป่ยของจีนในปัจจุบันตามที่พวกเขากล่าวว่านี่ไม่ใช่โรงไฟฟ้าที่ใหญ่ที่สุดที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างความสูงของเขื่อนโค้งสูงถึงประมาณ 300 เมตรลักษณะของสถานีไฟฟ้าพลังน้ำจะเป็น 16 หน่วยไฟฟ้าพลังน้ำที่มีกำลังการผลิตหน่วยละ 1,000 เมกะวัตต์ดังนั้นกำลังการผลิตของโรงไฟฟ้าพลังน้ำทั้งสองแห่งจะอยู่ที่ 16 กิกะวัตต์และผลผลิตเฉลี่ยต่อปีจะอยู่ที่ 10.24 เทราวัตต์ชั่วโมงคิดเป็นการใช้พลังงานประมาณ 2/3 ของเมืองหลวงของกรุงปักกิ่งในปี 2558 ถึงดำเนินโครงการหน่วยงานท้องถิ่นจะตั้งถิ่นฐานใหม่ให้กับผู้อยู่อาศัยประมาณ 100,000 คน 2564 และจะแล้วเสร็จทั้งหมดภายในสิ้นปี 2565 และสัตว์ประหลาดด้านโครงสร้างพื้นฐานนี้ สะพานรถไฟเฟิงและหมิงฮัว อยู่ระหว่างการทดสอบแล้วซึ่งเป็นโครงสร้างประเภทนี้ที่ใหญ่ที่สุดในโลก สะพานลอยนี้เป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางรถไฟบรรทุกสินค้าที่มีชื่ออย่างเป็นทางการว่า คลองรถไฟหมิงวา ซึ่งมีความยาวเกือบ 2,000 กิโลเมตร และเชื่อมต่อจีนตอนกลางและตะวันตกเฉียงใต้กับมองโกเลียใน โครงสร้างรองรับได้ 216 จุดคู่ที่สูงที่สุดถึง 74 เมตร รองรับ 96 สูงกว่า 50 เมตร โครงสร้างอันยิ่งใหญ่ทอดยาวเกือบ 8,000 เมตร รากฐานถึงระดับความลึกความสูง 91 เมตร ผลิตภัณฑ์หลักสำหรับการขนส่งไปยังภูมิภาคถ่านหินนั้นขี้เกียจและให้บริการรถไฟที่มีน้ำหนักมากถึง 20,000 ตันและมูลค่าการขนส่งสินค้า ตามแผนควรอยู่ที่ 200 ล้านตันต่อปี แต่โครงการยกระดับภูเขาถือได้ว่าเป็นจุดสูงสุดอย่างถูกต้อง ในระดับจีนใช่ได้ยินถูกแล้วคนจีนตัดสินใจไม่รอให้ภูมิทัศน์เปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติแต่กำลังเปลี่ยนด้วยมือของตัวเอง อาณาจักรซีเลสเชียลกำลังเผชิญกับปัญหาการขาดแคลนดินแดนที่เหมาะสมแก่การอยู่อาศัยของผู้คน ดังนั้นเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นกำลังปรับระดับภูเขาให้ราบเรียบ จากนั้นจึงนำดินและหินมาถมหุบเขา ส่งผลให้พื้นที่เมืองมีพื้นที่ราบหลายร้อยตารางกิโลเมตร เขตใหม่ของหลางโจววางแผนที่จะเริ่มต้นด้วยโครงการขุดเหมืองสำหรับ ซึ่งจีนจะยกระดับเนินเขาอีก 700 ลูก ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการย้ายภูเขาที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของอาณาจักรกลาง หนึ่งในบริษัทก่อสร้างจะใช้เงิน 25,000 ล้านดอลลาร์ในการปรับระดับ ปูทางสำหรับการก่อสร้างมหานครแห่งใหม่ นักพัฒนา หวังว่าค่าใช้จ่ายและความพยายามจะได้รับการพิสูจน์ด้วยมหานครแห่งใหม่ที่อาจสามารถเพิ่มพื้นที่เวฟได้ถึง 27,000 ล้านในปี 2573 แต่ก็ยังไม่ชัดเจนว่าโครงการจะเป็นไปได้เพียงใด เพราะเพื่อให้ดินในบริเวณที่ตั้งของยอดเขาที่พังยับเยินเพื่อให้เหมาะสมกับงานก่อสร้างจำเป็นต้องรอประมาณ 10 ปี ทำได้เพียงอิจฉาความทะเยอทะยานของอาณาจักรกลางเมื่อมองขอบเขตของความคิดของพวกเขาในปัจจุบันจินตนาการของคนคนหนึ่งจินตนาการถึงโครงการที่รุนแรงยิ่งขึ้นในอนาคตโดยไม่สมัครใจ แต่คนจีนก็มีบางอย่างจะแสดงให้โลกเห็นอยู่แล้ว และโปรเจกต์ที่เน้นที่นี่เป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่ที่สุดและท้าทายที่สุดในโลกอย่างไม่ต้องสงสัย